สวัสดีค่ะ พบกับเราช่องพลายหนุ่มสุรินทร์สีดอท่าตูมค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเยี่ยมปู่ทองใบนะคะ แล้วก็มาเยี่ยมพ่อกับแม่ค่ะ แล้วก็มาแจ้งยอดกฐินนะคะ ที่ เอฟ ซี นะคะ ช่วยทำบุญผ่านมาผ่านทางแม่ของพี่หนุ่มนะคะ ยอดที่ได้ก็คือ สองหมื่นสองพัน สองหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทค่ะ จากคุณแม่แอนนา หนึ่งหมื่น บาท คุณแม่สนมหอมเนียม หนึ่งหมื่น บาท เอฟ ซี จากสเปน ห้าพัน บาท เอฟ ซี จากกรุงเทพ ห้าร้อย บาทค่ะ รวมเป็น สองหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทค่ะ เดี๋ยวเรามาฟังพ่อพูดนะคะ ว่าจะแบ่งไปทำวัดไหนบ้างค่ะ ก็มาฟังพ่อพูดเรื่อง เอ่อ งานกฐินนะคะ ว่าเราจะไปทำวัดไหนบ้างค่ะ ก็มีกี่วัดคะพ่อ
มันมีอยู่สามวัด
หกปอนที่จะพอหกเอก
สวัสดีครับ งานกฐินก็เดี๋ยวนี้มันมีอยู่สามวัด แต่อันที่จริงมันจะมีสี่วัด แต่เขาจะมามาหลังอีก เพราะว่ามันม
อีกีวัดหนึ่งก็มีเจ้าภาพแล้วใช่ไหมคะพ่อ
วัดหนึ่งก็มีเจ้าภาพ แต่เขาหาคนสมทบเขาอยู่
ค่ะ ค่ะ
เออเขาก็จะมีมาคนอยู่ลาดเอยอยู่อะไรนะ
โอ้โมย
อยู่อยู่อยุธยาเขาจะมามอบให้
อยุธยาค่ะ
แต่คนเดียวเขาจะมีอยู่แล้ว เงินเขาจะมอบให้แสนหนึ่งแต่ให้ชาวบ้านสมทบกับเขาอีก แล้วก็เขาก็ไม่เขาก็พูดว่าเขาก็ไม่ใช่ใจดำอะไรหรอกเขาถ้าชาวบ้านทุกคนนี่อยากสมทบกับเขาเขาก็ไม่ว่าอะไร
ความตั้งใจของ
ครับ
ของของ
แต่เขาตั้งใจแล้วเขาจะทำ
นะคะ จะไปทำวัดที่เก็บกระดูกของ
นู่นแหละไป
พิเชษใช่ไหมคะ
ทำที่วัดเก็บกระดูกไอ้เผาเชษนั่นแหละ
ค่ะ
เขาก็มาถามว่าเอ๊ะวัดไหนจะมีไอ้มีพระอยู่ห้าองค์นี่เขาจะไปทำแล้วก็พาเขาไปดูว่าวัดนู้นวัดพระห้าองค์นี่ก็มันมีอยู่ที่วัดบ้านม่วงงามศาลานี่แหละที่ไปเผาลูกชายเชษแล้วก็พาเขาไปดูเขาก็โอเคโอเคทีนี้เขาก็ว่าเขาพอคุยกันไปก็เขาก็ว่าผมก็ไม่ค่อยไม่ใช่คนใจดำแล้วกรรมอะไรแต่ชาวบ้านทุกคนอยากจะสมทบก็ไม่ผมไม่ว่าอะไรเออก็โอเคกันทีนี้ก็เขาก็
โอ้
โอ้ซองอีหอมแบบชมพู่
ทำมาให้แล้ว แต่เดี๋ยวนี้มันที่เป็นหลักๆก็มันสี่วัดแล้วนี่
อืมสี่วัดค่ะแต่อีกวัดหนึ่งแต่อีกวัดหนึ่งมีเจ้าภาพแล้วนะคะ
วันวันที่วันที่สี่นี่จะมีอยู่
ก็
จะมีอยู่สองวัด
แล้ว
วัดป่า
วันที่สิบเอ็ดมีวัดหนึ่ง
ก็ วันที่ยี่สิบสี่อีกหนึ่งวัดค่ะ
วันที่ยี่สิบสี่อีกหนึ่งวัดเป็นวัดบ้านวัดใหญ่
วัดใหญ่ของบ้านตะกลางบ้านช้างเรานะคะ
ของบ้านตะกลางนี่แหละแต่ว่าวัดป่านี่จะมีอยู่ วันที่สี่สองวัด แล้วก็วันที่สิบเอ็ด อีกหนึ่งวัด
ก็ยอดที่ที่ เอฟ ซี ช่วยทำบุญมา
ก็สองสองหมื่นเท่าไหร่
ทาง ทางแม่พี่หนุ่มก็สองหมื่นห้าพันห้าร้อยค่ะพ่อแล้วก็จะแบ่งเป็น
อ่า
สามวัดนะคะสามส่วนเท่าๆกันค่ะ
นั่นแหละเราจะแบ่ง เราจะแบ่งเป็นสามวัดก่อนเขาเขากับวัดบ้านวัดใหญ่
ค่ะ
วัดใหญ่ของวันที่ยี่สิบสี่
วัดใหญ่ก็วันที่ยี่สิบสี่ค่ะ
อืม อันนี้ก็ตองเขาก็ช่วย ตองก็คนอยู่บ้านกรวดนี่เขาก็ช่วยมา ช่วยเหมือนกันแหละ กับติ ติเดี๋ยวนี้เขาอยู่หัวหิน แต่ ช่วยมาแล้วพันหนึ่งก็ขอโมทนาบุญกับเขาขอให้มีแต่ความสุขความเจริญแหละคนไหนที่มีที่มีใจศรัทธาก็ไม่มีใจศรัทธาก็ขอให้อยู่ดีมีสุขกันทุกคนนั่นแหละ ขอให้มีแต่อย่าเจ็บอย่าไข้
แส่กันด้านกันแน่ สุแส่สันแดงละมอบกันนะ
ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญ คิดสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้น อย่าได้มีทุกข์ยาก ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญคุณพระจงช่วยปกปักรักษาบุญจงช่วย หนุนให้พวกท่านเนี่ยอยู่ดีมีสุขไปเถิดสาธุ
ค่ะ ก็ขอให้ได้ บุญบารมีนะคะ ดังพญาคชสารนะคะ ขอบคุณค่ะที่ช่วยทำบุญมา ทางผ่านทางแม่พี่หนุ่มสุรินทร์นะคะ ก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านร่ำรวยเงินทองนะคะสุขภาพ
แล้วก็ที่ทางแม่หาบนเอากบัดตัวเองนะก็เนาะเนาะ
ร่างกายแข็งแรงนะคะ ต้องขอขอบคุณมากๆค่ะ
คนน่ะ
วัดนะเนาะ
ว่าเป็น
อารุงมีอะไรจะพูดไหมคะ
ทางทางทางงูเราคือเราที่ทางเนาะ
เออตกลงในสามวัดนี้เราจะแบ่งกันเงินสองสองสองหมื่นเท่าไหร่
สองหมื่นห้าพันห้าร้อยค่ะ
เออเราก็หารกันออก
ลุงลุงลองหารดูค่ะว่าเท่าไหร่
มันจะได้เท่าไหร่อยู่ที่แปดพันกว่าบาทบ่
ลองลองลองใช้โทรศัพท์หารดูค่ะ
โทรศัพท์ไม่มีแบตเลยไม่เป็นไรหรอกประมาณนั้นแหละมองมองดูแล้วนะครับ
สามวัด
อยู่ที่สามวัดนี่ก็เราก็หารกันออกอยู่ที่ประมาณนั้นแหละครับ
ประมาณ
เจ็ดพัน
ค่ะ
ประมาณแปดพันหรือเจ็ด
แปดแปดพันกว่า
แปดพันกว่าแน่นอนแหละครับอยู่ประมาณนี้แหละ
ค่ะ
อืมเราก็แบ่งไอ
แบ่งแบ่งสามวัดเนี่ยมันได้แปดพัน
เราก็แบ่งที่เงิน เอฟ ซีที่ส่งมาแล้วก็เข้า
ถ้าถ้าหาเงินถ้ามันเหลือก็จะช่วยไปทาง
เข้าเข้าสามวัดเลยเราจะได้ทำบุญทั้งสามวัดด้วยกันทั้งหมด
ค่ะ
จะช่วยไปทางอื่นอีกจะช่วยไปถึงสี่วัดอ่ะ
เอาเอาเอาอย่างนี้แหละ แล้วชุดหลังก็ค่อยว่ากันอีกนึงทีนึง เพราะว่าไอ้ตัวตัวหลังก็ค่อยไว้อีกทีนึงเพราะว่าตัวหลังเขาก็มีเจ้าภาพใหญ่อยู่หนึ่งไอ้ไอ้ตัวนี้เราเก็บไปก่อน
เจ้าภาพเขามีเจ้าภาพใหญ่อยู่แต่เขาให้
วันที่สี่นี้เรา
พวกเราเนี่ยช่วยกันคนละไม้ละมือไปขอเพราะวัดนั้นมันอยู่ที่กันดาร
เราเราวันที่สี่ไปก่อน เอารอรอวันที่สี่ก่อนเพราะว่าเราต้อง เราเอาวันที่สี่ก่อนเพราะว่าวันที่สี่มันจะถึงแล้วนี่เหลืออีกไม่กี่วัน
ที่สี่วันที่สิบเอ็ดและก็วันที่ยี่สิบสี่
วันที่สามก็จัดแล้วจัดเป็นเรื่องแล้ว
พอถึงวันงานเราก็จะเก็บภาพให้ชมนะคะ แล้วพ่อเอาปู่ทองใบออกไปแห่ไหมคะ
ก็
ไปมันกันอะไร
ห้าสิบห้าสิบแล้วเนาะมัน
คอยดูก่อนคอยดูก่อน
คอยดูก่อน มันหาคนขี่ให้มันยาก
อืม
เราคอยดูกันก่อนไม่รู้จะทำยังไงหนึ่ง
ให้นักขันขี่ให้ไม่ได้นะคะพ่อ
มันได้อยู่แต่เจ้าของจะอย่าให้เจ้าของเดินห่างกันเนี่ยนั้น
ขามไอ้
แต่พ่อแกจะมีเวลาขึ้นไปถวายกับเขาโว้
ก็ถวาย
อยากให้แกเข้าไปทำบุญด้วย
ไม่มีก็ให้ลูกหลานแหละขึ้นไปถวายเราก็อยู่กับช้างที่พ่อก็อยู่กับช้าง
โอ้ก่อนเจ้าถวายนอกก็โกนไอ้เจียงกระบืนนุ่นถวายเนี่ย
ปล่อยไม่ได้ถ้าปล่อยไปก็ถ้ามีเรื่องขึ้นมาแล้วมันแก้ยาก มันเสียเยอะ
อืม
ก็ต้องลูกหลานก็ไปถวายให้เขา
ค่ะ
ก็
คอยดูก่อนให้มันถึงวันก่อนค่อยว่ากันอีกรอบนึง
ส่วนพ่อก็อยู่กับช้าง เขาก็รู้อยู่แล้วว่าเออ กลุ่มนั้นกลุ่มนั้นมา แล้วก็เขียนบอกเขาว่าเออกลุ่มทองใบ เขาก็รู้อยู่แล้วอย่าให้พ่อขึ้นไปถวายเนี่ยมันก็ มันถวายได้อยู่แต่อยู่นานไม่ได้ ต้อง ต้องลงมาอยู่กับเขา
นี่มันจะเดือดสีฟ้าให้นะ
ก็เขาไม่เคย คิดว่าจะเกรงขามใครเนาะ
บนกระเป๋า
มัน ฮะ
ยิงยิงแล้วยิงแล้วกำลังไทยอะไร
อีแล้วมองจูล้อมองปะกวงเนา ก็ล้อปะกวงเนา
ปู่ทองใบจะตกมันไหมคะพ่อ
ยองเจ้ายอง
ตกแน่นอนแหละเรื่องตกนี่เขาอ้วนเต็มที่แล้วรอแต่ถึงเดือนเขาแค่นั้นแหละ
ช่วงเดือนไหนคะ
ช่วงหลังงานช้าง
ใช่ใช่มีนาไหมคะ
โอ้ยมีนานะมันมันไม่ใช่พฤศจิกานี่พอพฤศจิกานี่งานช้างจบก็
อ๋อ
เริ่มแล้ว
ถ้า
ช่วงปี
ทำโซ่ก็
ถ้างานถ้าถ้าถ้าหลังจากงานช้างก็น่าจะเป็นเดือนธันวาไหมคะ
ธันวานี่แหละ
อ๋อค่ะ แล้วได้รับงานไว้บ้างไหมคะ
ไม่กล้ารับ
อนุ่มเราก็เหมือนกันเนี่ยระวังระวังกันหน่อยหน้านี้เพราะว่ามัน
ไอ้หนุ่มก็นี่แหละเดือน
ระวังระวัง
ใช่ค่ะ
นี้แหละเดือนเขาตกมันแหละแฟนคลับเขาก็อยากให้เอาออกแต่ว่า
กันหน่อยเราอย่าให้มันเกิดแบบ อย่ากลัวมันเสีย มันเสียไอ้เกิดมัน
มัน ถ้ามัน
ยุ่ง
ออกไปแล้วถ้าผมไม่เดินตามเนี่ยผมไม่ได้เดินตามผมก็คนแก่แล้วผมจะเดินตามได้ทุกวันโบ
ไม่เรากลัวเราเสียใจกันมามากแล้วกลัวอย่าไปทำอีกเลยอย่ากลัวมันเกิดมาอีก
ก็มันเสียใจมา ลูกชายก็ไปแล้วเนี่ย
อย่าพึ่งขอขอขอใจเย็นๆหน่อยเอฟซีทุกท่าน
อย่าให้คนอื่นเขาไปอีกมันโอ้ย
ใช่ค่ะ
แฟนคลับทุกคนก็ต้องเข้าใจที่ ไม่ใช่ว่าจะ
มาคือเฮ้ยหมอนะ
จูงออกเหมือนวัวเหมือนควาย
หน้านี้มันฤดูการที่ตกมันของเขาด้วยเราก็ต้องระวังหน่อยเราก็เสียใจมามากพอแรงแล้ว
ช้างถึง หน้า ช้างถึงหน้าเขาตกมันแล้วก็ต้องระวังสุดๆเลยแหละ มันเสียหายมากๆเลยแหละ
ค่ะ
มันเกี่ยวกับชีวิตควานด้วยเรากลัว
อย่าจะคิดว่าเออผูกช้างเหมือนช้างติดคุก มัน
แต่มันไม่ใช่หรอก
ผูกก็ไม่ใช่ว่าให้เขาอดอยากเนาะ น้ำก็ทำให้กินหลังคาก็ แฟนคลับเขาก็ส่งมาช่วยทำก็ไม่ได้ว่าอะไรหรอกแต่บางคนก็รู้บางคนก็ไม่รู้บางคนก็เข้าใจ บางคนก็ไม่เข้าใจว่าแต่ผูกช้างไว้ทำผูกติดคุก
ยานใหม่ๆนะ
แต่ว่ามัน
เดี๋ยว
เรื่องเอาออกนี่ผมก็อยากเอาออกอยู่แต่ว่าหน้าเขาตกมันผมก็กลัว
ช่วงนี้เราก็ยังเสียใจกันอยู่ก็ยังว่าอยู่ยังไม่ถึงสามสี่ปีที่ไหน เดี๋ยวกลัวมันเกิดประวัติซ้ำรอยมาอีกมันก็จะลำบากกว่าเก่า
ถ้าเกิดประวัติซ้ำรอยซ้ำรอยอีกมาแล้วมาอีกแล้วก็โอ้
เราต้องดูนิสัยกันก่อน
แต่วันนั้นเขาออกเขาเอาออกมาก็ว่าจะเอามาหา ปู่ทองใบนี่มาไม่ถึง พ่อหาเรื่องแล้ว เอาหาเรื่องก็แวะลงไปกินกอไผ่ก่อนว่า
หาเรื่องก็คือไม่อยากเดินนะคะ หาเรื่องไม่ไม่ยอมเดินค่ะ
คอแข็งขึ้นแล้วก็ คนอื่นห้ามเขาไปเลยแหละ
จะจะจะยืนอยู่กับที่อย่างเดียวค่ะ
พอขี่รถไปถึง
เรากลัวมันเกิดเป็นแบบประวัติมันซ้ำรอยเราลำบากกว่าเก่าได้พวกนี้
ก็ เห็นเขาโทรมาว่าพ่อหาเรื่องแล้วก็อู้เห็นท่าไม่ดีก็ขี่รถไปทันทีเลย ขี่รถไปถึงไปจอดเขารู้ว่าเจ้าของไปถึงเขาก็ อ่อนคอฟึบ
ก็ ก็มีบางคอมเมนต์นะคะพ่อที่บอกว่าให้ขายไปเถอะช้างดุอย่างนี้จะเลี้ยงทำไมแล้วพ่อมี
เอาเราก็รักของเรา
แล้วพ่อมีความเห็นยังไงบ้างคะ
เราก็รักของเราเนาะไม่รู้จะทำยังไง
มันก็รัก ไม่อยากจะขายถ้าขายก็ได้ถ้ามีคนซื้อ แต่ใจที่มันไม่อยากขายเขาหรอกอีก
ใช่ค่ะอีกอีกอย่างหนึ่งเขาก็เป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวไปแล้วนะคะเหมือนสมาชิกในครอบครัวไปแล้วค่ะก็
ครับ
ไอ้พวกสี่คน
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะก็ขอขอบคุณคุณแม่แอนนา คุณคุณแม่สนมหอมเนียมนะคะ แล้วก็ เอฟ ซี จากสเปนค่ะแล้วก็
อ่า หอมเนียมนี่ไม่ใช่คนอยู่
เอฟ ซี จากกรุงเทพนะคะที่ช่วย
อ้าว
ทำบุญกฐินมาในครั้งนี้นะคะ
หอมเนียมนี่ไม่ใช่พี่น้องเราอยู่บ้านหนองเค็งบ่
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ทายาทออกจากหนองเค็งบ่หอมเนียมเนี่ย